เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับวันนี้มาสู่กับไลน์เก็ตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางแล้วก็ที่จริงเป็นจี้เครื่องรางถือว่าแจกฟรีนะครับก็เอาจริงๆแล้วผมถามว่าไปรับมายังก็ที่จริงอาจจะมารีวิวอีตัว ไอโลโดรนนะครับผมแต่มันมีจี้หนึ่งคืออีจี้มังกรฟ้าซึ่งผมถ้าจำไม่ผิดผมน่าจะยังไม่ได้รับมั้งนะถ้ายังไม่ได้รับนี่คือผมอาจจะไม่ได้รีวิวด้วยซ้ำนะครับผมถ้าทางจะยังไม่ได้รับจริงๆดูสิเพราะว่ามันเลยวันแล้วไงถ้าจำไม่ผิดอ่ะเพราะว่ามันเป็นเปลี่ยนเป็นจี้อื่นแล้ว หมวกมังกรฟ้าดูก่อนนะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตดูก่อนเนาะ หมวกมังกรฟ้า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  น่าจะไม่ได้รับโหโคตรแย่เลยอันนี้ถือว่าโอ้โหเสียจี้แบบฟรีๆไปนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวจะใช้หมวกอื่นแทนละกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้แน่นอนโลโดรนนะครับผมโดยความสามารถพิเศษก็คือ 40% สร้างแรงมาเพิ่ม 55% ชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้นเมื่อตกพื้นที่ของฉันแล้วก็ออฟเสริมนะครับผมเลือกเป็น 40% ป้องกันบังคับย้ายของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งอันเนี้ยมันจะไม่ชนนะครับผมอันเนี้ยมันป้องกันบังคับย้ายและการจับแต่อันเนี้ยมันแค่ป้องกันบังคับย้ายเฉยๆนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโลโดรนจะสามารถดึงประสิทธิภาพได้ดีแค่ไหนนะผมด่านที่เราเล่นแน่นอนก็น่าจะเป็นอารีนานะครับผมโอเคเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะครับผมไปลุยกัน เอาแล้วผมตาแรกเรามาเจอกับ ดาร์คซิดเลยอันเนี้ยโจทย์หนักอยู่แล้วก็เราได้เล่นเป็นคนสอง ตัวดีจี้ดีสายฟรี อันนี้ถือว่าได้แต่ประเด็นคือเราเจอดาร์คซิดและดาร์คซิดไม่ได้ใส่หมวกด้วยนะ คือถามว่าเรากลัวไหมก็นิดหน่อยอ่ะผมยอมรับว่านิดหน่อยจริงๆนะครับผมโอเคมา โอเคปะเราก็สู้อ่ะเราก็ทำเต็มที่ของเราก่อน เขาเลือกหลุมดำตรงนั้นด้วยทอย4ครับย้ายไม่ได้แล้วด้วยนะ ย้ายปุ๊บลงคุกปั๊บโอเคปะเราทอยครับผมเราได้เบิร์น12ขอเลือกไปตรงนี้ครับผมขอควบคุมแสง สร้างครับผม3หลังไป โอเคแล้วก็ดูดมาป้องกันการโจมตีโอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยทอย12ครับ ขอดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์คือผมว่าน่าจะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะน่าจะกี่เปอร์เซ็นต์อ๋อ 40% มี60% 40% 70% โอเคได้อยู่มา ดูดครับบังคับเราบังคับแล้วด้วยนะเอาดิเราบังคับอะบังคับนี่ถือว่าหนักอยู่ โอเคมา2ครับลุย เขาจะโดนขังคุกก่อนแต่ติดเอฟเฟกต์กุหลาบสวยทอย11ครับ โอเคเดี๋ยวผมว่าออฟเบิลต้องเปลี่ยนแล้วคือออฟเบิล patch นี้มันไม่ค่อยได้แบบได้ใช้แบบถือว่าหนักมากเลย โอเค มาจ่ายเงินครับเจ็บอยู่นะแล้วโดนเอฟเฟกต์กุหลาบนี่ถือว่าเหี้ยเลยนะเอาจริงๆถือว่าเหี้ยเลยเอฟเฟกต์กุหลาบอะโดนทีคือมันไม่ต้องเล่นอะ นี่ครับผมเรามีโล่โดรนจากไอตัวโดรนโล่ที่เราใส่ เฮ้ยไม่ย้ายด้วยเฮ้ย แล้วคนนี้เฮ้ยสองคนนี้เป็นผู้เล่นเก่าวะเนี่ยทำเป็นเล่นไป คนนี้เซียนอยู่ น่าจะแบบมีแววเซียนอยู่โอเคทอย12ครับมา เดี๋ยว โลโดนออกไหมคือถ้าโลโดนออกนี่คือดีมากเลยโลโดนครับ โลโดนออกครับ ทอย2ครับแน่นอน เอาบ้านมาเป็นของเราก่อน เรียบร้อยโดดครับ ขโมยเงินต้องสาบดูด เจ็บอะบอกเลยว่ามีแต่เจ็บกับเจ็บแล้วก็เราจะทอย เราทอยแล้วก็ได้ขอทอยหลัง เอาป้ายออกครับ โอเคจบเทิร์น น่าจะจบแล้วล่ะ <laughs> น่าจะจบแล้วล่ะ เฮ้ยการนางฟ้า แต่ลืมไปว่าเราไม่มีตัดนางฟ้าด้วยเล่นยากหน่อย เฮ้ยเหมือนกับเขาพยายามทอยลงคุกอะ เฮ้ยซื้อเกาะครับ เกาะไม่มีเกาะไม่เป็นผลต่อดักซิป เอ้ยเกาะไม่มีผลต่อเอฟเฟกต์ debuff โอ้โหแย่จัดเลย ทอย12ครับผม ได้10มานี่ แล้วก็บังคับครับผม เดี๋ยวเราจะบังคับให้เขาตกไอ เฮ้ยไม่ต้องบังคับตกดิ เราทำให้เขาซื้อทำให้เขาแบบว่า กระจายเมืองครับผมเราเล่นสายกระจายเมืองเลยก็ได้นี่กระจายเมืองเป็นของเราซะ ทอย4ตกครับเจ็บบอกเลยเจ็บเอ้ยแต่แปลลอยฟ้าแม่งออกดีจัด แปลลอยฟ้าแม่งออกดีจริงๆโอเคเข้าคุกไปแล้วก็ ผลจาก debuff หมดละ12ไป ยิงยาวเลยลูก เราไม่ย้ายครับผม มาสร้าง เคลื่อนย้ายครับมา โดนดูด ติด ไม่ติดอีกทอย2ครับ น่าจะเจ็บอยู่นะ ขายเมืองครับ เอาดิเฮ้ยยังกู้สู้อีกเฮ้ย คนแม่งโคตรของจริงเลยนี่ว่า ดูดเลยขังอีกติด debuff อีก โอเคแต่ เราไม่ทรมานมากอะไปเราจบแบบนี้เลยจบแบบ Color Victory แล้วกันโอเคจบไปที่เรียบร้อยแล้วผมก็โดโลออกดีนะ โดโลออกดีเดี๋ยวเรารอดูอีกเกมนึงแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมเกมที่2เรามาเจอกับ Evo Dead นะครับผมบอกเลยตัวนี้น่าจะถือว่าตัวหนึ่งที่ผมไม่ค่อยชอบที่สุดแล้วอะแต่ผมถามว่าจะฆ่ามันได้ไหมก็ต้องอยู่ที่ดวงอะคราวเนี้ยอยู่ที่ดวงล้วนๆเลย มา โอเคครับผม แต่เขาไม่มีแต่เขามีอีตัวไอ้รองเท้าขังยูนิคอร์นอยู่ วางทีแม่มึงรู้อะ มึงรู้เลย โอเคครับผม ก็น่าจะเดี๋ยวผมดูก่อนทอย double ใช้เอฟเฟกต์ผล double น่าจะ28 26% โอเคครับโลโดนไม่ออก ขอดูอีกทีนึงมียกเลิกการติดตั้งด้วยสร้างเปลวไฟครับผมอันเนี้ยมาแล้ว ของจริงกำลังจะมาต่อจากเนี้ยแหละไอ้สร้างเปลวไฟนรกเนี่ยแหละ ผมน่าจะทอย ไม่6ก็7อะต้องรอดูก่อน เขาจะโดดตรงไหนครับผม คือด้วยที่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเราทอย10ได้นะ เราทอย10ตรงนั้นได้ ทอยได้นะดูดิไปด้านหลังอ้าว ไปด้านหลังอีกนะไปด้านหลังอีกนี่คือ มันจะเป็นแบบอะไรที่ถือว่าโชคดีนะโอเคมา12ด้านหลังครับ เราจะค่อยๆเล่นแล้วกันมา โอเคโดดครับ ซื้อสร้างดูด โอเคเสียไปแล้ว1 stack ตอนเนี้ยคือเหมือนกันว่าเดทอะมันจะมีทั้งหมด4 stack อะซึ่งเยอะมากเอาจริงๆ โอเคมา โดดครับขอดูดอะคือขอได้ดูดก็พอดูดครับ ดูดมาใช้เลือดไหล มาโดนอะคือโดนหนักๆโดนจุกๆอยู่โดดครับ อีกทีนึง โอ้ โอ้โอ้โอ้ กันดีแท้11ครับ9มาโดดครับ มาโดนอีกที โอ้บังคับย้ายด้วยประเด็นบังคับย้ายด้วยนะ โอ้บังคับย้ายแล้วเราไม่มีตัดหลังฟ้าอีก เฮียโคตรแย่นี่แย่มาก โอเค โอเคครับผมเขาต้องโอ้โหเขาเลือกสู้ โอเคจบ turn สร้างเปลวไฟแล้วด้วยแล้วเรามีโล่แค่ชั้นเดียว ยากอยู่อ่ะเฮ้ยเขาทอย10เอ้าเขาทอยพลาดเฮ้ยสวย โล่โดนออก แต่ถ้าเกิดเขาโดดใส่เมืองเราคือจบอ่ะ เอ้ยถ้าเกิดเขาโดดใส่เมืองเขานี่คือเราป้ายสีได้ เดี๋ยวผมใช้นางฟ้าแล้วกันอันเนี้ยเดี๋ยวดูก่อน 107M ผมใช้นางฟ้าครับ ปล่อยไปเลย นี่เรียบร้อยทอย12ด้านหน้าครับ ผมไม่นี่เลยคือผมไม่ซีอยู่แล้ว ทอยอย่างนี้ไปแล้วกัน สร้างดูครับ มา ดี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 แล้วก็เราจะทอย12ด้านหน้าเราจะใช้คอมโบในการดูด ผมมาตรงนี้ ชึบโดนไงต้องโดนอยู่ดี ไงโดนอยู่ดีอ่ะบอกเลย เรามีเอ้ยแต่เรายังไม่ color เรายังไม่ color เราเสีย color ไป1จุดอยู่ โดนเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะ เฮ้ยเจ็บอยู่ทอยด้านหลังครับ ทอยด้านหลังรอเชิดอ่ะคือรอเชิดคือจบเลยเรารอเชิดคือจบเลย เฮ้ยเสียเงินรอเชิดรอเชิด เชิดไม่ออกครับแต่ขายมึงออก โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่ เอาสิ เอาสิสู้ไหมต้องสู้นะ เฮ้ยสู้ครับ อีโวเดสเลือกทอยหน้าหลังออกครับ แล้วเขาติดกุหลาบด้วยโคตรแย่คือมันแย่มากเลย ติดกุหลาบด้วยอะไรด้วยโอเคครับผม ซื้อ โอเคโล่ออกครับผม ทอย12เฮ้ยเขาใจนี่ว่ะ เฮ้ยขโมยมาเบิ้ลโอ้ ขโมยหนักอยู่ ขโมยหนักอยู่เฮ้ยน่าสนุก เฮ้ยทอย3ด้านหลังว่ะ เฮ้ยขโมยหนักอยู่ โอ้ครับ เราเล่นไปเลยเพราะว่า มันก็ถือว่า เป็นก็มันก็สนุกอยู่อะเอาจริงๆสำหรับผมมันก็สนุกอยู่ โอ้โหกู้คือจ่ายหนัก ยอมรับเลยโอเคก็สำหรับ โลดโรนถามว่าดีไหมมันดีนะสำหรับมือใหม่อ่ะผมยอมรับว่ามันดีจริงมือใหม่อ่ะ ถ้าคุณได้โล่โดรนถือว่าคุณดีใจด้วยแต่ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมคือสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าทำอีเวนต์นี้ไม่ทันเดี๋ยวมันจะมีโดรนที่ถือว่าดีกว่าโล่โดรนอีกนะครับผมมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันมีนะครับผมแต่แค่ว่าอาจจะต้องใช้เพชรในการสุ่มนะครับผมไม่ก็รอ GM มันแจกอะเชื่อคือด้วยที่ว่า GM มัน ช่วงเนี้ยเหมือนจะไม่ค่อยเริ่มงกมากแล้วยอมรับว่ามันไม่ค่อยเริ่มงกมากมันเริ่มค่อยๆแจกทีละจี้ทีละจี้ตามในช่วงเวลาของมันที่แบบว่าจี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ว่ามันทำให้ผู้เล่นใหม่ประคับประคองได้ด้วยเช่นกันนะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงที่ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย